สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่านนะครับมื้อนี้อยู่กับผม ช่องหนุ่มอีสาน Channel นะครับเสี่ยวแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่1 กันยายน 2565ถึงนี้มาฝากพี่น้องนะครับผม โดยผมหนุ่มอีสานที่จุดเลขธูปไอ้ไข่นะครับเลขธูปไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับผม ซึ่งผมได้บูชาตะกรุดสแตมป์มานะครับเดี๋ยวจะทำการจุดเองนะครับผม ที่จุดมื้อนี้ลงให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับ มาลุ้นนำกันครับผมว่าเลขในธูปงวดนี้เป็นเลขตัวใดนะครับผม FC แฟนคลับเขามารับชมแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอให้ FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับผม งวดวันที่1 กันยายน 2565 จะถึงนี้ หนุ่มอีสานทำการจุดธูปไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ครับผม มาลุ้นไปนำกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติอิติกุมารไข่เจดีย์จะมหาเถโรลาภะลาภาภะวันตุเม สาธุสาธุสาธุ ขอให้เลขในธูปดอกนี้เด้อไอ้ไข่เป็นเลขถ่าย3ตัวของวันที่1หรือเลข2ตัวล่างตรงๆนะครับงวดวันที่1 กันยายน 2565จะถึงนี้ ก็ตรงๆนะครับผมศรัทธาพารวย ก็ได้ไหว้รับเฮงๆรวยๆนะครับผม สมหวังดังปรารถนารวยๆครับผมวันนี้ครับ ขออนุญาตจุดก่อนครับผม ทำการจุดแล้วนะครับ ลุ้นนำกันครับผม1 กันยายน 2565จะถึงนี้นะครับ ว่าเลขในธูปเป็นเลขตัวใดนะครับ ขอไอ้ไข่นะครับเด้อไอ้ไข่ขอตรงๆนะครับเด้องวดนี้1 กันยายน 2565ถึงนี้ ขอเป็นเลขท้าย3ตัวของรางวัลที่1ตรงๆเลยนะครับ หรือเป็น2ตัวล่างก็ได้ตรงๆนะครับงวดวันที่1 กันยายนจะถึงนี้ หนุ่มอีสานเอา น้ำแดงมาถวายแล้วนะครับไอ้ไข่น้ำแดงขวดหนึ่งนะครับอยู่ข้างๆนี่ ขอตรงๆนะครับเด้อไอ้ไข่งวดนี้เดี๋ยวเอามาถวายอีกนะครับขอตรงๆนะครับผม พี่น้องท่านใดมารับชมก็ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนนะครับบ่เจ็บบ่จนนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมให้ช่อง YouTube หนุ่มอีสาน Channel พร้อมนะครับพี่น้อง เฮงๆรวยๆครับลุ้นไปนำกันครับ กำลังไหม้แล้วนะครับผมลุ้นนำกันนะครับพี่น้อง ขอให้เฮงๆรวยทุกคนนะครับเด้อ งวดวันที่ 1 กันยายน 2565 จะถึงนี้นะครับ หนุ่มอีสานจะจุดให้พี่น้อง FC แฟนคลับเดี๋ยวไปลุ้นไปเสี่ยงกันนะครับผม ผมก็จะไปเสี่ยงไปลุ้นไว้คือกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมให้หนุ่มอีสานนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวหนุ่มอีสานที่ไปหาคลิปวิดีโอมาลงให้พี่น้อง FC แฟนคลับเบิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับ งวดที่แล้วน่าเสียดายนะครับผม เสียดายนะครับ จุดได้39นะครับ 939นะครับงวดที่แล้วจุดใดนะครับ ผมเสียดายนะครับ มันบ่ออกนะครับ มันออก3มันออก83นะครับ เสียดายอยู่นะครับ เอางวดนี้ มาลุ้นกันครับ ขอตรงๆจากไอ้ไข่นะครับ ตรงๆเด้อไอ้ไข่เด้องวดนี้ เสื่อมแดงมาถวายแล้วขอตรงๆนะครับ เลขท้าย3ตัวของวันที่1ตรงๆเลยนะครับเด้อ3ตัวตรงๆงวดวันที่1กันยายนจะถึงนี่ พี่น้องที่รับชมอยู่นะครับ ไอ้ไข่ผมได้บูชามาของแท้แน่นอนครับ ของแท้ 100% นะครับผม ผมได้บูชามาจากวัดเลยนะครับผม ของแท้แน่นอน 100% นะครับ ผมก็จุดขอทุกงวดอยู่แล้วนะครับ งวดนี้มาลุ้นกันอีกครับผมว่าเลขในธูปเป็นเลขตัวใดนะครับ ผมขอตรงๆจากไอ้ไข่นะครับงวดนี้ เลขในธูปไหม้แล้วเรียบร้อยนะครับ พี่น้อง เห็นบ่ครับผม ผมเห็นชัดๆนะครับ ตัวเลขในธูปก็คือ 491 นะครับ พี่น้อง 491 พี่น้องไปตัดเล่นนะครับ 49 41 91 นะครับผม 49 41 91 นะครับ กันไว้นำนะครับผม กันไว้นะครับ 91 เป็นเลข 6 นะครับ เลข 9 เป็นเลข 6 61 64 นะครับ กันไว้นะครับ พี่น้อง เอาสำหรับหนุ่มอีสานเอาเลขธูปไอ้ไข่งวดวันที่ 1 กันยายน 2565 มาฝากพี่น้องนะครับ เฮงๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนนะครับผม บ่เจ็บบ่จนนะครับ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่นะครับเด้อพี่น้อง FC แฟนคลับหนุ่มอีสานทุกท่านทุกคนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ หนุ่มอีสานสิลาไปแค่เพียงส่ำนี้ครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคน ขอบคุณ สวัสดีครับ